สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีบ่สมองสบายบ่สุขสุขคน เนี่ย
สบายดีพี่น้องเจ๊ตวนมาหอด
พบ บ่กับช่องเอินพี่น้อง
นี่สบายดีเนี่ย กินข้าวให้
โอ้ยเขาว่าสิมาส่งเนาะ
น้องบัวซีกับมาพี่น้อง งานขึ้นเฮือนใหม่เจ้อัมรา เจ้าภาพพี่น้องงามบ่พี่น้องเลิศกว่าหมู่ค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ยยังไม่ได้นอนจ้ะ
เอา <laughs> เอียงคือวันนั้น <laughs> ปลา เมื่อคืนเนี่ยทอดปลาเมื่อคืน
เหยื่อช่วยซักกระช่อยจุดของเจงเพ่งบาดนี่ จักได้ยินว่าบอกบุกเติดไปซื้อในที่ได้บ่อนเขาบีบ
อันนี้นะเข้าไปแล้ว หวาน
น้ำวางกันได้เป็นแต่แซ่บ
แซ่บ จะเตรียมอาหารต้อนรับแขกพี่น้องเอ้ย ปลาทอดเป็นโตเลยตีทอดปลาอันนี้นะ
เป็นบ่เอาหั่นนะ เจบอนเพิ่นมา
อีหยังอันนี้นะ
น้ำยังบ่ จัก ปลาลาทิก ปลาละทิก
เออ
สีลาดปลาเนาะ โอ้ยมันเป็นน้ำมันเก้า
อันนี้ต้องใส่ซอยไว้ใส่ยำเลยเนาะนี่เนาะ ข้าวผัด ตำดอกไผ่ดังตึง ข้าวผัดพี่น้อง
มันลูกเฮ็ดหยังต้อย
มันย่อยลงมันเลยลูกโอ้ย
เฮ้ยไฟไหม้
ทอดลูกซีน
ย่อออกก็ได้แล้วไฟลุกมันลุก
ต้อยเสียนเสียนหูหมอเขา
มันหุบสมอได้
นั่นแหละจำเบิก
เห็นบ่เห็นบ่นะ
มันน่ะ ย่อบ่ได้ได้นะ
ไปเอาตะแกรงมาได้อินตะแกรงมา
ตะแกรงแม่ตักมันเก่ามันปูมน้ำมันนั่น
ตะแกรงมา
ตะแกรงบางๆไม่ทอดปลา
อ้าวปลาไผ่
เออบ่ต้องใส่ลายได้บ่ดึงถ้าว่าบ่ให้มันล้นหม้อ
มันบ่ร้ายดอก
มันไผ่เนาะ
ใช่ใช่เฮ้ยบัดนี้
แม่มาเนี่ยมาใส่นะแม่ต่อ
แล้วนี่นะต้อยกระซ้
แม่ใส่กระซ้ำมาใส่แม่
มาที่กูพัดเผาได้นี่
เออแม่นความลาว เออใส่ใส่น้อยเอา
น่ะ แม่เขายังว่าขี่ไก่เลย
แล้ว
ตักบอกผมเบิดมันบอก
ตักออกแล้วว่ามันสุกสุกอ่ะ
เดี๋ยวมานะ
กูบ่จักสุกจักดีบ่
บ่บ่
กูเห็นบ่กระทะกับจก
เอาลงหมดบ้านเลย
ลงอย่าลงหลาย
พอมันปูกูใส่มันได้นี่นะ
คุณแม่ลบมาเลยห้าสิว จะเตรียมอาหารตอนรับแขกพี่น้องเลย งานขึ้นบ้านใหม่ของเจ้อัมรา ให้ไปเอาข้าวปุ้นอยู่เธออยู่ปักซอง
กินอยู่หวาน
มันบอกกินนะ
กินหวาน
มากินเบื่อพี่ กินเบื่อพี่มะ
เดดมันบอกกินบ่ฮะ
มันบอกกินกบ
เดดมันบอกกินบ่ค่ะ มันมาอยู่มันเห็นอยู่
บริเวณรถไอฮีบเลยแม่รถก็ไปเอาเนี่ยพอ
แต่ในกระเป๋าของ บอลเก้าอ่ะกระเป๋าต้องหอมไปทาง
พี่น้องเอ้ย เหยือก ไว้ซองกระซ้ำเขาปุ่นมาบ่ได้ว่าซะ <laughs>
ไปปักซอกคือไปได้อีกแล้วแต่ ช่วยหนึ่งได้ถึงไปได้แล้ว
ได้เมืองไซบัวทองกับพันหลัด
พอไปเอาอยู่เนาะ
ห้าก็ที่ไปอยู่
พอเอา ไปเอาบุญให้นั่ง ให้นั่งเรียบร้อยก็ปุ่นมาเข้ามาบ่ให้มา
บ่ให้มาเลยทางไหนเขาติดหลาย
เขาติดเข้ามา
แถวนาคูน้องวัดนั้นบ้านคึมหมู่นะ
แม่กูไล่หนีมึงแม่กูสิชงเมื่อชงมันละหนี
ไป
เด็ก มันเยอะไงเบิดเลย
ไปเอาแค่นี้นะ
มาแต่บ้าน
บ้านโนนสูงกำลังมาพี่น้องเอ้ย โอ้ เห็นตลอด
เอาอันนี้เอามาเอาอันนี้
หาขยะฮะ
สู้วิกินเด้อนั่นนั่งอยู่สาด เดี๋ยวมาแม่สิบอก
พูนนี่มีอีสานพูน ไปน่ะนะ สุเจ้าแว่เอาบ่อยมี นี่แหละ
มันมาเองมันนี่มาเนี่ย
หาม หามเอ้ย มาหามากับไผ แทน น้องแทนกับมาพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้องแทนสบายดี
อ๋อ มาเด้อมึงคือโซมเถอะเอ้ย
แต่ง
บัดมือได้มึงสิแตกบัดนี้
ใช่
เออ
พอใส่ขึ้นมาอีกแล้ว
น้องแทน
น่าสวัสดีป้าลุงเลย สบายดี
เอากระเป๋าไปขึ้นไปเก็บ
น่า
เดี๋ยวนะ ไปเก็บในใส่ก็ได้เสื่องไว้ในตู้
คือบ่ไหวอัน น้องแทนกับมาพี่น้อง เสียไปแต่งเถอะเนี่ยอันนี้นั่งใช่เลยนี่
ไปใส่บาตรยัง
ใช่บ่ เออกำลัง
มามากับไปลูก นี่นี่แหละเอิญมาเลย
หาม
มาดีมาดีลูกมาดี
หาม บ่ได้ซน
เฮ้ยแทนแทนนะ สบายดีไหมสบายดีสบายดี สบายดีเลย
ลงแลนเลย
แหลเลยบักคำแหลเลย
โอ้
แทนทูท่าอ่ะทูท่า ทูท่า
มาหาอาพี่ไว้มาพี่
ใช้แม่จะเอา แม่หมดที่ว่า
ไว้เลยแล้วว่าให้เขามาแวะส่งให้แล้วเขาบ่ได้มาแวะส่งให้เขา
ปันไดไผ
ออกหมูนั่น เว้นเขามาแวะส่งให้บ่
ยายขับปุ่นคือบ่อยเขาไปซื้ออยู่ปักซองสัวผักมาค่ะนอกบักหาไปแล้ว
น้องแทนจำเมินพี่น้อง มาหาอาพี่มามาพี่มาพี่ลูก
ธรรมดาหมูนะมันไปแต่เด้อ มันกลางนั่นนี่
ลูกจะบ่ ฮะ อาจะเอาขึ้นมานำ น้องบักทองบ่ มันคือบ่คือแต่สัตว์จะคือไปทางไหน เออ มันไม่เหยียบตีนอ่ะอุ้ย
มันก็บอกคือกันแล้วนะ แม่กลัว เลยมันคนละคนแหละ โอ้ยเธอเนาะมันคือกันกูกับมึงนะกูงามกูใกล้อยู่เหรอ
เออ
เนาะ
ลาแล้วพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีไม่แห้งเบิดสมองสบายเบิดสุขุสุขคน คลิปหน้าพอกันใหม่พี่น้องบ๊ายบาย